ขอขอบพระคุณพี่แดงสุภาวดี แล้วก็พี่จิมวรัยรัตน์ ทองมีพนักงาน วอเทคจำกัดทุกท่าน ก็ เจอกันเมื่อครั้งก่อนก็หลังแผ่นดินไหว <laughs> คราวนี้เจอกันหลังน้ำท่วม หาดใหญ่ มีใครคนหาดใหญ่บ้าง มีคนสงขลาไหม
มีแต่ว่าอยู่
มีไหม รับผลกระทบไหมอะไร อืม อ่ะ ก็เอาเป็นว่า มีคำถามหลังจากที่หลวงพี่ได้เข้าไปอยู่ในป่า ไปเรียนอยู่ที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรี แล้วก็อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็สถานที่มันก็ไม่ห่างกันมาก เอาเป็นว่าการเรียนเนี้ยมันก็มีคำสั้นๆนะว่าหลวงพี่จะไปเรียนอะไรอีกนะ ก็ เรียนเพื่อเปลี่ยนนั่นแหละ อยากเปลี่ยนตัวเอง มันมีคำถามที่มันสะกิดใจ พวกเราลองช่วยกันตอบก็ได้นะ ในคำว่าสร้างเนี่ย กับคำว่าทำลาย <laughs> ระหว่างคำว่าสร้างกับคำว่าทำลายเนี่ย อย่างไหนมันสำคัญกว่า อย่างไหนดีกว่าเนี่ย คำถามแรกก็ โดนกระตุกโดนถามจากครู เชื่อไหมว่าหลวงพี่ตอบว่า คำว่าสร้างกับทำลายอะไรมันดีกว่ากันเนี่ย เราก็รีบตอบเลยครับว่าสร้างดีกว่าอยู่แล้ว นะ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบเนี่ย ครูก็จะให้เราฉุกคิดแหละ การสร้าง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  สร้างไม่รู้ทิศรู้ทาง สร้างแล้วเลื่อนลอยก็มีเยอะแยะ บางทีก็ สร้างหนี้สร้างสิน <laughs> อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง การทำลายบางอย่างดีนะหลวงพี่ เพราะอะไรครับ ทำลายความขี้เกียจได้ดีไหม ทำลายบางอย่าง <laughs> ทำลายการที่มัน มันเห็นแก่ตัว ทำลายสิ่งที่มัน มันทำลายสุขภาพเราเนี่ย เราทำลายบ้างไหมอ่ะ ความคุ้นชินเคยชินที่มันก่อทุกข์ก่อโทษได้ตัว ทำลายที่ดีมากที่สุดตัวหนึ่งอ่ะ ครูก็พูดมาคำ ทำลายอัตตานะ ตัวตนเราอัตตาเราเนี่ยมันแรงมันเกาะ มันยึดไปหมดเลยทุกเรื่อง ฉะนั้น คำถามแรกๆเนี่ยมันก็กระตุกตัวหลวงพี่เราว่าเฮ้ย หลวงพี่ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรตัวเองมั้งเหรอ เนี่ยเราเราก็มองภาพตัวนี้ว่า ก็บวชแล้วไงก็ดีแล้วนี่ก็มาบวชนะอยู่พังงาไปก็ดีแล้วนี่ได้สอนเด็กได้ทำหน้าที่ได้ปฏิบัติอะไรที่เราคิดว่าเราก็ดีแล้วเนี่ยสิ่งดีอ่าวงเล็บวงแรกก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่บวกของเราอ่ะทุกคนมีทั้งนั้นแหละแต่เราสังเกตตัวเองเนาะ หลวงพี่ลองคิดเปลี่ยนบ้างสิอะไรเงี้ย ทำไมต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่า มันยังมีอะไรที่ดีขึ้นดีกว่าดีเรื่อยๆ ใช่ไหมอันนี้การไปอยู่กับครูเนี่ย ที่ครูคาดหวังให้เรามองตัวตัวแรกคือ ตัวบวกที่เรามีนั่นแหละทุกคนก็มี บางครั้งไอ้ตัวบวกที่เราคิดว่าเรามีเราดีแล้วเนี่ยมันก็เป็นโทษเราได้นะถ้าเราเพิ่มไปไปตกไปจมไป ไปยินดีกับมันเนี่ยนะบางคนก็ก็ทำงานละเอียดดีแล้วนี่โอ้โหแต่มันช้าไม่ทันเพื่อนไม่ปรับปรุงให้มันเร็วรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นก็ไอ้คำที่ว่าเราเคยบวกมันก็ยังมีข้อตำหนินะ เราเคารพนบนอบอ่อนน้อมแต่บางทีมันก็เหยาะแยะรู้สึกไม่จริงจังไม่ครึ่งข้างมันโดน มันมีมุมอะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนแต่ไอ้เชิงบวกที่เราคิดว่าดีแล้วมันต้องดีขึ้นอีกก็มี นะอ้าวไม่เป็นไรรักษามันไว้ สิ่งดีๆในตัวเองทุกคนก็มีทั้งนั้นแหละในบ้านในครอบครัวในที่ทำงาน สิ่งที่สองเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเองได้มันต้องมี ตัวช่วยครับ <laughs> นี่ไง วันนี้ที่หลวงพี่ไปเรียนเพราะว่าหลวงพี่มีตัวช่วยก็คือครูนะครูอาจารย์กัลยาณมิตรใครก็ตามที่เป็นเพื่อนนะที่เขามีความสามารถเขาเก่งแหละเรามาเรียนรู้อะไรก็ตามบางทีมันก็ไม่ได้รู้ไปหมดหรือบางทีสิ่งที่เราแย่เลยฝีมือไม่ดีเลยอะโค้ชคนที่ช่วยเราเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้น ไปเรียนกับครูกวีภาวะกวีที่ท่านเห็นท่านมองเลย เรามีโอกาสตรงนี้แหละ ท่านจะคอยเตือนคอยชุดคอยบอกเราอะตัวชุดบางอย่างมันชุดเราลงนะแต่ตัวดึงตัวรั้งให้เราลุกขึ้นให้ได้เติมตื่นให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงแล้วทำซ้ำทำซ้ำทำแล้วทำเล่ามันจะเป็นจะเป็นความคุ้นชินใหม่นะใครลองตื่นเช้าๆขึ้นอีกสักนิดนึงได้ไหมเราทำให้มันคุ้นชินเนี่ยเราลด กินของหวานดูไหมเนี่ยนี่มันคือเป็นการโดนดึงโดนกระตุกมันทำให้เราตื่นรู้อะไรบางเรื่องบางอย่างพอเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างมันเป็นเป็นนิสัยใหม่เป็นความคุ้นชินใหม่ แล้วหลวงพี่เนี่ยผิดพลาดตรงการที่เราก็คิดว่า เราก็รับ ภาระหน้าที่ดูแลวัดวาสอนเด็กเราไปกิจนิมนต์เราไปแสดงธรรมก็พอแล้วมั้งเนี่ยมันมันยังมีอะไรที่เราต้องต้องไปอีกไงเพราะว่า ได้การที่เราไปเทศเราไปแสดงธรรมเราไปสอนเด็กเนี่ย เขารู้เรื่องไหม <laughs> เขาได้อะไรแล้วไงต่อใช่ไหมวันนี้ หลวงพี่เคยคิดว่าเราต้องทำมาหากินเราประกอบอาชีพ เราก็มีตัวมีตนมีสถานภาพแล้วเราก็พอแล้วนี่ใช่ไหมอย่างทุกคนวันนี้เราเราคิดว่าจะไปต่อแล้วไงต่อเอายังไงต่อกับตัวเองบางทีมันไปไม่ถูกแล้วบางทีพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเรามาสำรวจตัวเองอันนี้เราก็ พูดมากไปบางทีก็ พูดไม่ตรงประเด็นหรือบางครั้ง ความพรวดพลาดอะไรที่เรารีบช่วยรีบคว้าเป็นนิสัยเดิมๆมันต้องโดนกระตุกโดนแนะนำละเนี่ยและสุดท้ายวงที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าการออกแบบชีวิตใหม่ การออกแบบชีวิตใหม่ที่เราควรน่าจะต้อง ดีขึ้นเรื่อยๆหรือทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมวันนี้ทุกคนลองคิดดูครับว่า ถ้าเราหวังชีวิตว่าแค่เงินทองนะเกียรติยศชื่อเสียงอะ ครอบครัวน่ารักอบอุ่นมีแฟนอะพอไหม เอาแค่นี้ไหม ก็ได้งานได้เงินแล้วนี่ ได้ครอบครัวน่ารักอบอุ่นได้ชื่อเสียงเกียรติยศด้วยนะมีบ้านมีรถมีทุกอย่าง ต้องมีอะไรอีกสุขภาพที่ดีนะอันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นที่เราเห็นโดยสายตาอยู่แล้วทุกคนก็ต้องการแค่นี้ แล้วมีคำถามมาถามอีกเอาถ้าให้เงินคุณอยากได้เท่าไหร่เงินล้านหนึ่งพอไหมวันนี้ บางคนขอห้าล้านเอาได้เดี๋ยวจะให้สิบล้านก็ได้แต่ พรุ่งนี้ไม่มีแล้วเอาไหม โอ้เจอคำถามครับนี้ไปก็กระตุกได้เหมือนกันเนาะบางทีสิ่งที่เป็นข้อคิดกำลังใจอะไรบางอย่างมันก็มาฉุกคิดว่าเออ เราวิ่งหาเงินมากมายเออแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอยู่เนี่ย มันไม่สำคัญเลยเนาะพรุ่งนี้สำคัญกว่าเรานะวันนี้ วันนี้มันก็เป็นวันที่ได้โอกาสแล้วจากเมื่อวาน แล้วเราเนี่ย กำลังผิดพลาดอะไรมีคำหนึ่งเนี่ยครูบอกว่า เราต้องเปลี่ยนดีจากการเรียนรู้ตามเคยเรียนรู้ตามอ่ะก็เขาพูดอะไรก็ฟังตามหนังสือว่าไงก็ว่าอย่างนั้น มีพุทธพจน์มีคำพูดอะไรบางทีหลวงพี่ตามตามตาม แต่รู้ตามบางอย่างก็รู้ได้ไม่หมดเพราะว่าต้องเปลี่ยนจากการรู้ตามเป็นการเรียนรู้ตื่น ถ้าไม่ตื่นก็แสดงว่ามันยังอยู่แค่รู้ตาม หรือไม่รู้ไม่ชี้ ชีวิตจะเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่นะดวงตะวันมันโผล่หน้าขึ้นทุกวันมาทักเราทุกเช้าเราไม่ละอายใจหรือมันต้องรู้ตื่นสิตื่นรู้ตื่นเห็นตื่นตระหนักที่จะทำอะไรใหม่ๆโอ้โห ต้องเปลี่ยนตัวเองเนี่ยโดนคำนี้เข้าไปเพราะ เราไม่เคยคิดจะออกแบบตัวเองเลย จะทำอะไรเส้นทางที่ตัวเองมีครูอยากให้เรามีนวัตกรรม หลวงพี่น่าจะต้องทำอะไรต้องเขียนต้องสร้างสรรค์อะไรกว่านี้ อันนี้ก็เป็นภาวะชีวิตที่ไปอยู่ในป่าไปอยู่อู่ทองอยู่ห้วยกระเจ้าก็มาเล่าให้โยมฟังก็ การเปลี่ยนของหลวงพี่เนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยน แนวคิดมุมมองอะไรหลายอย่างเลยนะ เปลี่ยนการพูดเปลี่ยนการกินต้องเปลี่ยนเยอะเลย ก็ก็ก็นำมาเล่ากันและอย่างที่บอกว่า เราก็วุ่นวายอยู่กับการ เคยชินอะเชื่อซ้ำๆเก่าๆหาเงินหาทรัพย์หาอำนาจหาชื่อเสียง เราย้อนกลับไปดูอย่างเช่นเนี่ยเรา เราเห็น น้ำท่วมไหมภาคใต้สงขลาหาดใหญ่เราก็รู้สึกเลย เออบางคน สิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรเลยภาวะชีวิตนี่มันสำคัญมากบางคนแช่น้ำอยู่สองวันโอ้โหฟังดูอะไรแล้วมันไม่ไหวเลยสะเทือนใจมาก อาตมาเคยไปช่วยเด็กขวาเด็กจากน้ำขึ้นมาตอนปีห้าสี่แล้วก็เด็กคนนั้นอายุกับพระมาถึงปัจจุบันอายุยี่สิบสามอ่ะ ก็เคยได้ลูกชายมาจากน้ำคน ก็ ปรากฏว่าเรารู้เลยว่ามันทุกข์สาหัสเนี่ยวันนี้เราไม่มีข้ออ้างแล้วเห็นไหมบางคนไม่เหลืออะไรเลยแต่งร้านเป็นสิบสิบล้านเลยนะน้ำท่วมมาร้านพัง เราพี่ยังคิดแทนเราเสื้อผ้าไม่มีบางคนข้าวจะกินก็ไม่มีน้ำไม่มีที่หลับที่นอนอะไรก็ไม่มียูกยา เห็นไหมมันมันทุกอย่างเลยมันโอ้โหแวบเดียวในสายตาเราถามว่าวันนี้เราไม่มีข้ออ้างแล้วที่จะมาระทมข่มขืนนะ ร่างกายก็ดีสุขภาพดีที่หลับที่นอนดีน้ำดื่มมีดี มีสุขภาพมีมีที่หลับที่นอนมีบ้านมีรถมี นี่มันจะต้องไปทุกข์อะไรก็โอ้โหเห็นเห็นทุกข์คนอื่นตอนนั้นนี้มันไม่มีข้ออ้างที่จะ ต้องลุกขึ้นสู้และลุกขึ้นทำ เปลี่ยนแปลงก็อย่างที่บอกว่าพอพอวันนี้มันมันมาแล้วมันคือกำไรของเราแหละแล้วก็มีค่าที่สุดแล้วในนี้ในขณะนี้เดียวนี้เนี่ย พรุ่งนี้ก็เป็นของมีค่าใช่ไหมครับให้เราได้อะไรมากมายแต่ถ้าไม่มีพรุ่งนี้ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับวันนี้หลวงพี่เองอะ ไปเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนนั่นแหละพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองมาพูดมาคุย มาทำให้พวกเรารู้สึกว่า ชีวิตเราน่าจะเคลื่อนยังไงนะ เราพร้อมใช่ไหม ครูบอกที่จะตายจากเมื่อวานเมื่อวานมันเป็นอดีตไปแล้วล่ะหลวงพี่เป็นคนอาจจะเก็บกดคิดน้อยเนื้อต่ำใจ อาจจะอยากจะไปเปลี่ยนแปลงไอ้นู่นไอ้นี่คนเรามันเจอแต่สุขมันไม่ได้หรอกนะแล้วเราก็อยากจะไปลบอะไรอดีตจากทุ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 กให้ลบได้จริงๆก็ไม่อยากลบละเมื่อก่อนนี้อาจจะคิดฟุ้งซ่าน เราพร้อมไหมที่จะตายจากเมื่อวานเพื่อชีวิตใหม่ของวันนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพื่อความหมายของความมีอยู่อย่างจริงแท้ เนี่ยคำสั้นๆพวกนี้มันมันทำงานในจิตเรา เออเมื่อวานมันตายไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่วันนี้มันสำคัญมันต้องไปต่อไปต่อไปต่อ นะ เออ เรามักตั้งหวังอะไรที่ปลายทางเนี่ยกวีของครูในทางจักรา ครูบอกว่าเรามักตั้งหวังอะไรที่ปลายทาง ทุกคนเห็นภาพไหม หวังอะไรไว้ เรามักตั้งหวังอะไรที่ปลายทางจนลืมเราในก้าวย่างไปบ้างหนอ ที่สุดแค่ไปถึงแล้วพึงพอ มิได้ต่อได้ต้นจนจากตายทางจักราของอาจารย์ศิวการปทุมสูตร คือการนำบทกวีบทนี้มาเนี่ยจริงๆก็ไม่มีเวลาจะทอดความให้ ทะเยอทะยานดิ้นรนอยากจะไปมากมายถึงนู้นถึงนี้บางทีเป้าหมายก็ไปแล้วถึงแล้วนะ แต่เราก็ลืมดูเลยระหว่างทางเนี่ยใช่ไหมครับเราได้เงินได้อำนาจได้ทรัพย์ได้ยศหรือเราได้อะไรจริงๆอ่ะแต่เราลืมให้ความสำคัญกับ เนื้อแท้ของชีวิตอ่ะเราไม่สนใจ เฮ้ยเรา ไม่เคยห่วงต้นไม้ไม่เคยเป็นผู้ที่จะให้เลยเห็นไหมได้แต่รับรอรับรอรับบางทีได้จากแม่ได้จากคนใกล้ชิดหรือคนที่เขาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลโดยเฉพาะพี่แดงเนี่ยให้หลวงพี่มาตลอดเอื้อเฟื้อมาตลอดก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะเป็นผู้ได้ให้ได้ตอบแทนอะไรคนอื่นบ้างหรือในระหว่างทางเนี่ยเรา เรานั่งรถไปเราจะไปแต่ปลายทางนะแต่ข้างทางสวยๆงามๆเราไม่ได้มอง ผู้ร่วมทางเราเป็นยังไงเราเราหลงลืมความแบ่งปันเอื้อเฟื้อแล้วก็ในขณะนี้เดียวเนี่ย เราจะตั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องยศเรื่องอำนาจเรื่องความรักแต่ว่าที่เราเป็นอยู่จริงๆของชีวิตเดี๋ยวนี้ขณะนี้คืออะไรเราก็ลืม หายใจอยู่ไหมไม่รู้สึกตัว <laughs> เห็นไหม ไม่รู้ไม่รู้ตัวปล่อยไปอีกแล้วฟุ้งซ่านกันเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ บางทีไม่ได้อะไรเลยบางคนหลวงพี่เรียนจบได้เกรดเฉลี่ยได้อะไรแต่ว่าเราเหลืออะไรในความรู้ในหนังสือในตำราไม่เหลืออะไรเลยเพราะเรามุ่งแต่เอาเกรดเอาคะแนนเอาใบปริญญาแต่เราก็ละเลยสังคมรอบข้างเราก็อาจจะไม่สนใจแม่พ่อจะเหน็ดจะเหนื่อยอะไรอันนี้มันก็แปลกเออใช่นี่คือการผลิตซ้ำความล้มเหลวที่หลวงพี่เคยเป็น เอาละวันนี้หลวงพี่อาจจะไม่ได้เป็นพระที่แบบว่า มานั่งรับกิจนิมนต์เนาะ ให้ศีลให้พรหรือขอรับบริจาคอะไรแบบขนบที่เราเคยเป็นเนี่ยเราก็ต้องระวังแหละดังนั้นหลวงพี่จะเป็นผู้ผู้มีโอกาสได้ให้ อยากให้คนอื่นตื่นน่ะ ตื่นรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง คำหนึ่งอ่ะนวัตกรรมมันต้องสร้างต้องทำมันมันมันต้องดีกว่าเดิมมันต้องทำกว่าทำให้ให้มันได้ดีกว่าเดิมที่คนอื่นยังไม่มีนะอัตลักษณ์เนี้ยพี่แดงทำให้เราเห็นแล้วว่าวอเทคเราคือ ผู้ที่ผลิตน้ำสะอาดเพื่อไปใช้ในการแพทย์ คือเรามีนวัตกรรมของเราตลอดที่มันไม่เหมือนคนอื่นเห็นไหม ทำไมที่โรงพยาบาลต่างๆต้องเลือกที่เราเพราะเรามีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนผู้อื่น เห็นไหมครับว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายบางทีเนี่ย น้ำท่วมที่จีนเขาคิดเลยนะบ้านโมเดลไม่ไหม้ที่จะเปียกน้ำได้เขาคิดเครื่องทำความสะอาดเขาต้องคิดคิดคิดวิธีที่มันปรับตัวอยู่กับน้ำท่วมอุปกรณ์วัสดุใดอะไรที่มันมันต้องคิดคิดคิดกลับกลายเป็นว่าวิกฤตมันสร้างโอกาสให้คนตื่นรู้และทำและเปลี่ยนแปลงไม่ไม่ผลิตซ้ำกับความล้มเหลวผิดพลาดอีก วันนี้ขอบคุณพี่แดงตั้งใจจะมาเยี่ยมห้าเอาหนังสือเอากวีมาฝาก แล้วพี่แดงว่านิมนต์สามรูป จะมารูปเดียวมาเงียบๆก็ ก็ขอสามรูปก็เป็นพิธีมินิมินิหน่อยเนาะมาพูดมาคุยกันสวดมนต์ภาวนากันเนี่ยเราเห็นคนทุกข์ยากกว่าเรา เขาเดือดร้อนกว่าเราเราก็มีความรู้สึกดีแล้วเออไม่เป็นไรเราต้องสู้ต้องดิ้นรนต้องขวนขวายต้องทำอะไรให้ดีกว่าเดิม พรุ่งนี้แหละสำคัญเรายังมีอนาคตเรายังต้องทำอะไรที่ดีกว่าดีกว่าวันนี้มันผ่านไปหรืออดีตผ่านไปแล้วเราก็ตายไปแล้วจากเมื่อวานเราต้องไปต่อไปต่อนะยังไงต่อก็คือชีวิตมันจะต้อง เพื่อเพื่อประโยชน์ที่มันดีกว่าเดิมแล้วก็แบ่งปันกันนะ ตัวเองก็ไม่ก่อทุกข์สร้างโทษให้ตัวเองไม่ทำเบียดเบียนทำร้ายใคร แล้วเรา สร้างสรรค์ หานวัตกรรมอะไรให้ชีวิตเรา แตกต่างนะครับหลวงพี่ก็รอนวัตกรรมตัวเองนะจะมามาหาพี่แดงคนแรกเลยถ้าเขียนอะไรเป็นรูปเป็นเล่มหรือวิจัยอะไรสำเร็จ
พอดีพอดีเห็นท่าน พูดก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วพี่แดงเนี่ยเป็นคนที่ชอบเขียนนึกอะไรได้ก็เขียน
อ๋อ อยากฟังแล้ว
นึกอะไรได้ก็เขียนอยากฟังไหมคะ พอดีเมื่อกี้ท่านพูดพอดี
อืม
เงินทองที่ได้มาคือผลของงาน เพราะเราสานความรักความพอใจยิ่งสนุกยิ่งทำมากเบิกบานไป ผลที่ได้คือความสุขจากการทำ มีปัญหายิ่งสนุกกับการแก้หาเนื้อแท้ของสาเหตุเพื่อเกิดผล ทั้งยังปรับเข้าใจได้กับใจคน พัฒนาจนสำเร็จในทุกทาง ไม่โทษใครแก้ไขในวิธีการ ไม่ดักดานหาความรู้อยู่ทุกเมื่อพัฒนาทั้งกายใจไม่รู้เบื่อเพื่อจุนเจือจิตใจไปนานๆ
สาธุ อ่ะนี่คือนวัตกรรมนี่คือพี่แดงก็สร้างให้เราเห็นแล้วใช่ไหมสร้างกำลังใจสร้าง องค์กรสร้างนวัตกรรมที่ ที่มีผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แล้วแต่ว่าสร้างที่สำคัญก็คือสร้างนิสัยสร้างพฤติกรรมให้เราเห็นเป็นตัวอย่างนะ เราขยันเราเต็มที่เราใส่ใจเราอดทนเราคิดค้นเราไม่หยุดนิ่งเนี่ยอันเนี้ย การเรียนรู้ที่สำคัญมันเป็นเรื่องนี้นะเรามีว่าสร้างอะไรก็ได้ที่มันไม่ก่อทุกข์สร้างโทษทำลายอะไรที่ดีที่สุด ก็ต้องทำลายมันอัตตาตัวตนความเห็นแก่ตัวความขี้เกียจ ขอบพระคุณนะครับพี่แดงแล้วก็พี่แดงสุภาวดีพี่จิมมาลัยรัตน์ ขอให้พนักงานทุกท่านของบริษัทวอเทคจำกัดนะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพกายที่แข็งแรง มีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีสติมีปัญญามีความสามารถ มีโอกาสได้ส่งต่อแบ่งปัน ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อประโยชน์สุขของมนุษยชาติก็ ขอให้ สิ่งที่พี่แดงพี่จิมพนักงานทุกท่านได้ร่วมคิดร่วมสร้างร่วมทำเนี่ยหรือมุ่งหวังมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดนะหากเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จ ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มครองโยมพี่แดงพี่จิมพนักงานวอเทคทุกท่าน ให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ